สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอคู่มือการสอนการใช้งานของโปรแกรมประยุกต์งานรับสมัครงาน ในส่วนของระดับสิทธิผู้บริหาร หรือเจ้าของโครงการค่ะ เริ่มต้นเข้าสู่ระบบที่ลิงก์เว็บไซต์ https://census.nso.go.th ค่ะ จะแสดงเข้าหน้าล็อกอินเข้าสู่ระบบค่ะ ทำการกรอกรหัส username และ password ของท่าน หากกรณีลืมรหัสผ่าน กดที่ลืมรหัสผ่านค่ะ ระบบจะแสดงป๊อปอัพให้กรอกข้อมูลนะคะ เข้าสู่ระบบค่ะ จะแสดงหน้ารายการโปรแกรมประยุกต์ค่ะ เลือกโปรแกรมประยุกต์งานรับสมัครงานนะคะ จะแสดงหน้าข่าวประชาสัมพันธ์เป็นหน้าแรกค่ะ โดยเมนูจะประกอบไปด้วย 5 เมนู คือเมนูหลัก รายงานจำนวนผู้สมัครงาน จำนวนข้อมูล ผู้ได้รับการคัดเลือก ข่าวประชาสัมพันธ์ และคำถามสารพันปัญหาค่ะ เมนูแรกนะคะ เมนูรายงานจำนวนผู้สมัครงาน จะแบ่งเป็น 2 เมนูย่อยก็คือ เมนูเจ้าหน้าที่วิชาการและพนักงานแจงนับค่ะ เมื่อกดเจ้าหน้าที่วิชาการนะคะ ก็จะแสดงหน้ารายงานจำนวนผู้สมัครงาน ผู้ที่ได้รับการคัดเลือกตำแหน่งของเจ้าหน้าที่วิชาการค่ะ ทำการเลือกภาคนะคะ แล้วก็กดปุ่มค้นหาค่ะ ก็จะแสดงรายงานจำนวนผู้สมัครงานในส่วนของทั่วราชอาณาจักรนะคะ สามารถทำการกดส่งออกเป็นไฟล์นามสกุล Excel และ PDF ได้ค่ะต่อไปจะเป็นพนักงานแจงนับค่ะ จะแสดงรายงานจำนวนผู้สมัครงาน ผู้ที่ได้รับการคัดเลือกตำแหน่งพนักงานแจงนับนะคะ กดเลือกภาคที่ต้องการค่ะ แล้วกดค้นหาเลยค่ะ ก็จะแสดงรายงานจำนวนผู้สมัครงานตามภาคที่ต้องการค่ะ ต่อไปค่ะ เมนูข้อมูลผู้ที่ได้รับการคัดเลือกค่ะ ก็จะแบ่งเป็น 2 เมนูแรกก็คือเมนูเจ้าหน้าที่วิชาการและพนักงานแจงนับค่ะ กดเลือกเมนูเจ้าหน้าที่วิชาการค่ะ จะแสดงหน้าข้อมูลที่ได้รับการคัดเลือกตำแหน่งเจ้าหน้าที่วิชาการค่ะ ทำการเลือกภาคที่ต้องการ และจังหวัดที่ต้องการค่ะ กดค้นหาค่ะ จะแสดงตารางข้อมูลผู้ที่ได้รับการคัดเลือกตำแหน่งเจ้าหน้าที่วิชาการนะคะ สามารถทำการส่งออกไฟล์ประเภท Excel และเป็น PDF ได้ค่ะ ต่อไปค่ะ เมนูพนักงานแจงนับค่ะ จะแสดงข้อมูลผู้ที่ได้รับการคัดเลือกตำแหน่งพนักงานแจงนับนะคะทำการเลือกภาคและจังหวัดที่ต้องการเลยค่ะ กดค้นหาก็จะแสดงตารางข้อมูลผู้ที่ได้รับการคัดเลือกตำแหน่งพนักงานแจงนับค่ะ สามารถส่งออกเป็น Excel และ PDF ได้นะคะ เมนูถัดไปค่ะ เป็นเมนูข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ เมนูข่าวประชาสัมพันธ์ก็จะแสดงข่าวประชาสัมพันธ์ ที่สำนักงานสถิติแห่งชาติเป็นคนประกาศนะคะ เมนูถัดไปค่ะ เป็นเมนูคำถามสารพันปัญหาค่ะ ระดับสิทธิ์ผู้บริหารหรือเจ้าของโครงการนะคะ สามารถทำการตั้งหัวข้อใหม่ เพื่อที่จะถามคำถาม และคำตอบได้ค่ะ และสามารถทำการแก้ไขข้อมูล หรือว่าทำการลบข้อมูลได้นะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ขอจบการสอนการใช้งานโปรแกรมเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ